จริงๆเป็นคนปวดฟันง่ายนะคะ อะไรมากระทบกับฟันนี่ก็จะชอบปวดฟันค่ะ แต่ก็จะมารีวิวขนุนอบกรอบให้ดูนะคะ ว่ากรอบมากแค่ไหน ถ้ามันกรอบเรากินได้ แต่ถ้ามันแข็งเราจะไม่กินค่ะ ถุงนี้ขนาดร้อยกรัมนะคะ เรามาฟังเสียงพร้อมๆกันไปเลยค่ะ ทุกคนคงได้ยินเสียงความกรอบอยู่นะคะ ขนุนอบกรอบถ้าเราทานไม่หมดให้ปิดถุงซิปไว้นะคะ ความกรอบมันก็ยังคงอยู่ค่ะ ถุงนี้เป็นขนาดหนึ่งร้อยกรัมนะคะ เหมาะสำหรับเปิดทานครั้งเดียว และเซตที่ทางร้านเขาขายนะคะ จะเป็นเซตถุงละร้อยกรัม ได้ทั้งหมดด้วยกันสามถุง เพื่อเวลาที่ลูกค้าซื้อไป ทางร้านเขาบอกว่าจะได้ทานครั้งละหนึ่งถุง ถ้าใส่ถุงใหญ่รวมไปทั้งหมดสามร้อยกรัมเลย ทางร้านแจ้งว่าอาจจะทำให้ขนุนไม่กรอบได้ค่ะ